สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามฮอยพ่อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก้มด้วยนะคะ เข้าไปรับชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มกะสิพาป้าชูมาเยี่ยมเบิ่ง เยี่ยมชมฟาร์มน้องแก้มนะคะ มื้อนี้ป้าชูกะมาจากไกลนะคะ มาจากราชบุรี
มาฮอดน้องแก้มแต่ตี 4
มาฮอดน้องแก้มแต่ตี 4 นะคะ น้องแก้มบ่อยู่เฮือนนะคะ เพราะว่าน้องแก้มไปส่งหมู แล้วป้าชูบอกว่าถ้าน้องแก้มได้ น้องแก้มก็เลยได้ถ้าป้าชูเนาะจ้า และหลังจากที่น้องแก้มมาแล้ว น้องแก้มกะสิพาป้าชูไปชมฟาร์มเลยเด้อจ้า ป้าชูก็ได้เอาของฝากมาฝากน้องแก้มแบบหลายเนาะจ้า น้องแก้มก็ขอบคุณป้าชูมากๆ เลยเด้อจ้า แล้วน้องแก้มก็ได้เอาของต้อนป้าชูเหมือนกันเด้อจ้า น้องแก้มก็ขอบคุณป้าชูมากๆ เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ป้าชูมาจากจังหวัดไสใดเนาะค่ะ
ราชบุรี อำเภอโพธารามจ้ะ
มาจากราชบุรีนะคะ ป้าชูบอกว่ามักเบิ่งคลิปน้องแก้มนะคะ เบิ่งวนไปวนมาจ้ะ
ป้าชู
ป้าชูนะคะ
คนรู้จักทั่วโลก
ป้าชูบอกว่าเบิ่งคลิปน้องแก้มวนไปวนมาก็เลยอยากมาเห็นน้องแก้มตัวจริงนะคะมื้อนี้
เพราะน้องแก้มซื้อหมูไม่แพงหรอก ค่าน้ำมันแพงกว่าหมู
แม่น แม่น ผมเชื่ออยู่ครับ
แต่ตั้งใจมาเพราะเราจะมาเอาพันธุ์
ผมเชื่ออยู่ครับ
นะคะ ตัวดื้อนี่นะคะ ป้าชูถามว่าหมูดื้อที่พ่อน้องแก้มต่อคอกอยู่ไส
น้องแก้มต่อคอกอยู่เนี่ย
นี่นะคะ ตัวดื้อ
นี่จะไปอยู่กับป้า
ออกได้เบิดนะครับนะ ออกได้จังได๋ผมก็เงินเพราะอันนี้ครับ นี่ออกได้เบิดครับนี่
ป้าจะบอกวิธีให้นะ
ออกได้นะครับ
ตัวล่ามหมด
ล่ามไปเลยนะคะ
น่ะ ล่ามจูงจังหัวเลย
ให้คลอดอยู่คอกนี่ บ่คลอดนะครับ มาคลอดอยู่คอกนี่ครับ คอกเละๆ นี่ครับ มาคลอดนี่ โอ้ย ดำ
อันนี้ก็ได้มากทุกวันเลย ช่วยเลี้ยง เพิ่งจะขายไปเมื่อวาน เฝ้าเดือนหนึ่ง เฝ้าจนขายเลย ไก่เลี้ยงหมูไม่เหมือนกัน โอ้โห เฝ้าเป็นเดือน
ปลาตัวนี้ครับ ออกลูกดกครับนี่
น้องแก้มก็ขอบคุณป้าชูที่เขามาติดตามคลิปน้องแก้ม แล้วก็เขามาเยี่ยมฟาร์มน้องแก้มเด้อจ้า แล้วก็ขอบคุณป้าชูที่ได้ซื้อแม่พันธุ์เมือบ้านจากฟาร์มน้องแก้มเด้อจ้า ซื้อหมูอยู่ฟาร์มของน้องแก้มนะคะ ป้าชูได้ไปแล้วนะคะตัวหนึ่ง
คือปกติอยู่เทิงฟาร์มนี่น้องแก้มสิบ่ได้ขายเอาให้ไผนะคะ แต่ว่าในสำหรับป้าชูเป็นกรณีพิเศษเลยนะคะ ให้มาคัดเอาอยู่ฟาร์มน้องแก้มเทิงฟาร์มเลยนะคะ ส่วนแม่นี่ก็เป็นแม่เหมยนะคะ น้ำหนักของแม่เพิ่นก็บ่หลายนะคะ ประมาณ 40 โลนะคะ แต่ว่าเลี้ยงลูกแข็งแรง ลูกเก้าโตเลยนะคะ
ไม่ต้องเฝ้า
ส่วนแม่นี่ก็เป็นแม่เหมยอีกแม่หนึ่งนะคะ เพิ่งคลอดลูกเมื่อวานนะคะ ลูกเพิ่นได้เจ็ดโตนะคะ แข็งแรงดีทุกโต แต่ว่าหูเพิ่นสิใหญ่แหน่จักหน่อยนะคะ หูใหญ่ได้แม่เนาะค่ะ ทั้งหูใบใหญ่ทั้งหูตกเลยนะคะ นี่
นี่ก็เป็นอีกแม่หนึ่งนะคะ เป็นแม่เหมยที่ป้าชูก็ซื้อกับน้องแก้มคือกันเด้อจ้า
ป้าชูก็ได้มาซื้อหมูกับแม่น้องแก้มกับน้องแก้มนะคะ สิเป็นแม่เหมยสองแม่เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นแม่ลูกดกเลยนะคะ แม่น้องแก้มเอาหมูในคอกเทิงนะคะ ฟาร์มเทิงนะคะ แบ่งเป็นหมูเก่าแก่ของแม่น้องแก้มนะคะ แบ่งให้ป้าชูไปนะคะ ก็ไปค้ำๆคูณๆกับป้าชูนะคะ ออกลูกดกๆให้ป้าชูเด้อนะคะ ค่ะ ในคลิปนี้แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้น้องแก้มค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านจ้า